ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปฉลองกับใครกันบ้าง
ฉลองกับผัวค่ะ
เออเลิศ
เหรอ
แต่แต่ถ้าถ้าบางคนไม่มีผัวล่ะ
เหรอ ไม่มีผัวก็ฉลองกับคนที่บ้าน
อ่ากับครอบครัว
หรือถ้าใครไม่ได้กลับบ้านก็ฉลองกับหมาแมว
อืม เออหรือเพื่อนสนิท
ค่ะ
แต่อย่างล่าสุดกลายเป็น Talk of the Town ไปแล้วคุณผู้ชม
อ่ะ ค่ะ
นี่เลยนางเอกซุปเปอร์สตาร์ของเรานะครับปกติทุกคนจะต้องสังเกตว่าเทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยเธอก็ต้องอยู่กับไฮโซพกนะครับแต่รอบนี้เซอร์ไพรส์
อืม เซอร์ไพรส์ยังไงอ่ะ
ไม่มีไฮโซพก
อ้าว
สงสัยไฮโซพกคงไปฉลองกับครอบครัวจนลืมลืมน้องอั้มหรือไม่มีเวลา
ไม่ลืมหรอก
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยอั้มก็ไปฉลองปีใหม่กับกลุ่มแก๊งเพื่อนกับพี่เอศุภชัยแต่บังเอิญมันมีประโยคนึงไง
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ฉันรู้แล้วแหละว่าพวกเธอจ้องจะเมาฉันเพราะเรื่องราวของฉันมันใหญ่มาก
อ๋อ ค่ะ
แม่คือคำนี้เรื่องราวของอั้มมีเรื่องราวอะไรใหญ่ๆอีกหรออันนี้ก็ต้องรอสังเกตกันนะครับแต่อย่างล่าสุดไม่ว่าจะเป็น
อืม
เพจหรือแมงเมาส์ต่างๆเนี่ยเขาก็เมาส์กันไปต่างๆนานาแล้วว่า
ค่ะ อืม
เอ๊หรือจะเกิดกรณีมีมือที่สามเข้ามาในชีวิตน้องอั้มหรือเปล่า
ค่ะ
อันเนี้ยเพราะปกติเนี่ยเขาจะตัวติดกันนะแต่อย่างวันเกิดที่ผ่านมาเขาก็ยัง happy กันอยู่เลยนะเล็ก
แฮปปี
มันยังไม่ถึงสามสิบวันยังไม่ถึงเดือนเลยแล้วอั้มจะโสดจริงเหรอพี่ว่าอันนี้ต้องวิเคราะห์กันดีๆนะ
้ อ่า แต่คือตอนนี้หลายๆคนเนี่ยวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาคุณผู้ชมมีการเชื่อมโยงไปถึงมือที่สามด้วย
เออ เออ เออนั่นน่ะสิ
คือต้องบอกแบบนี้สืบเนื่องมาจากพี่เอเนี่ยเขาลงคลิปไงคุณผู้ชมเป็นคลิปเพลงเพลงวาดไว้ของน้องโบกี้ไลออนเนี่ยนะ
เออ ใช่ เออ ถูก
พี่กระเทยฝากไว้เนี่ย
เออ
นะฮะ
และอั้มก็มาต่อไงเออ
ใช่ คือเริ่มต้นมาจากตรงนั้นและสิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นเรียกว่าบานปลายไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ยใน
อืม อืม เออ
Twitter ถ้าใครได้เข้าไปนะจะเห็นแฮชแท็กหนึ่งที่เขียนว่ามือที่สามนั่นหมายความว่ามือที่สามข่าวของคุณอั้ม
อืม เออ
พัชราภานี่แหละที่หลายๆคนพยายามขุดขุดขุดกันไปว่าเป็นใครในกรณีนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเราต้องรอแล้วกันนะว่าไฮโซพกจะมาตอบอย่างไรรวมไปถึงคุณอั้มจะมาตอบอย่างไร
อืม เออ ถูก เออ
ซึ่งใน ไอ จีนะฮะเล็กซี่มีโอกาสไปส่องไฮโซพกด้วย
อืม เออ แล้วยังไงไปส่งมาแล้ว
และสิ่งที่เห็นเนี่ยไฮโซพกบอกว่าใจเย็นๆก่อน
คือจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้ไปไหนกันก็ได้แต่ถ้าเกิดมีมือที่สามจริงๆอ่ะบอกได้เลยว่ามือที่สามคนนี้เป็นมือกาวมากมือเหนียวมากคุณอย่าลืมสิว่าวันเกิดคุณอั้มเมื่อห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยเขายังอยู่ด้วยกันเลย
อืม เหรอ ค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าพอปีใหม่ปุ๊บมีมือที่สามขึ้นมาเลยแสดงว่ามือที่สามคนนี้แอบซ่อนมานานแล้ว
เหรอ
อ้าวเธอมันยังไม่ถึงเดือนเลยนะ จาก
ถ้าในกรณีมือที่สามเจอกันวันเดียวแล้วจูงมือกันล่ะเราก็ก็ได้นี่
เออ เออ ก็นี่ไง ก็ก็แสดงว่าเป็นมือกาวเป็นมือที่เหนียวมากๆเกาะติดปุ๊บมือที่สามมาเลยเออ
อ๋อเหรอ
ต้องคิดดูดี
แต่คือแต่ในใจเนี่ยในใจเล็กซี่คิดว่าไม่น่าใช่มือที่สาม
ๆอ่า
ถ้ามองกันวิเคราะห์นะคุณผู้ชมความรักเป็นเรื่องราวของคนสองคน
อืม ใช่
แต่เรื่องนี้เรายังไม่ได้ฟังจากปากของใครเลยจากคนสองคนไม่ว่าคุณอ้ำหรือไฮโซโพกยังไม่ได้ออกมาแบบชี้แจงว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่เป็นอย่างไรคือตอนนี้หลายๆคน
ถูก ถูก ใช่ อืม อย่าเพิ่งเดาไปอย่าอย่าเพิ่งไปคิดแทนเขา
ช่วยกันคิด ช่วยกันคิดอ่ะในฐานะที่พี่เอเออพี่พี่เอพี่ชัยแฮกเนี่ยนะฮะ
เออพี่เอเหมือนกันอยู่ทุกวันแล้วอ่า
อ่ะคร่ำวอดนะฮะอยู่ใกล้กับคุณอ้ำเนี่ย
อ่า
คุณนิสัยคุณอ้ำเป็นยังไงอ้าวอันนี้กราฟิกนี้ไม่ใช่นะคะกราฟิกนี้ออกไปก่อนนะฮะเอากราฟิกเรื่องคุณอ้ำก่อนเคลียร์เรื่องอ้ำให้จบก่อนนะคะ
เออ คือน้องอ้ำเนี่ยจะเป็น คือน้องอ้ำเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองและเป็นคนที่
ค่ะ อ่ะ
I don't care
ค่ะ
แล้วฉันรักเพื่อนแต่เชื่อว่างานนี้มีความรู้สึกว่าปีใหม่ปีปกติทุกปีเราอาจจะอยู่ด้วยกันทุกปีปีนี้เราต่างคนต่างเที่ยวหรืออยู่ต่างอยู่กับกลุ่มเพื่อนดูบ้างก็ได้เพราะว่าชีวิตเราอ่ะมันอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
อืม อ่า ใช่ ใช
ก็เหมือน่ฉันไงอย่างล่าสุดฉันก็ไปปีใหม่กับเพื่อน
อ่า
กับครอบกับคนที่กิ๊กกันอยู่อ่ะก็ก็กลับบ้านเขาเนี่ยตอนนี้ก็ก็กลับมาแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
happy อยู่ด้วยกันก็ไม่เห็นเป็นไรเลยแต่ก็มีโดนเมาส์เหมือนกันนะ
อ๋อ เมาอะไร
เลิกกันแล้วแน่ไปไม่รอดเรือคว่ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เร็วจังเนาะ
เออแต่จริงๆเรือยังไม่คว่ำนะคะกำลังกำลังพายกันอยู่
คือคือ คือคนอะเมาเยอะถูกไหมคุณผู้ชมคือถึงต้องบอกว่าฟังจากแหล่งข่าว
เออ ถูก อืม
ฟังจากต้นต่อเรื่องราวต้องวิเคราะห์กันแหละ
อืม อืม
ในโซเชียลเนี่ยมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาแล้วและในโซเชียลอีกนี่พี่ชายแฮก
เออ อืม เออ
ในโซเชียลอีกเขาบอกแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมว่ามีคนในวงการบันเทิง
อ่ะ
ไปเป็นมือที่สาม
เอา
นะ
เสร็จแล้ว
คนในวงการบันเทิงอีกด้วย
ใครเนาะเขาคนนั้นจะเป็นใคร
นี่งงมากคืองงมากเพราะว่า
ต้องรอติดตามต้องรอติดตาม
เรื่องของมือที่สามแล้วนะและแค่นั้นไม่พอระบุลงไปอีกว่ามือที่สามเป็นคนในวงการบันเทิง
อืม เอาสิ
เอาจริงนะใครจะกล้าถ้าเราเป็นนางเอกหรือเป็นคนดังในวงการบันเทิงเนี่ยรู้แล้วว่าไฮโซโพกเนี่ยคือหวานใจของคุณอั้มพัชราภา
คุณ
คุณจะกล้าสานต่อไหม
คุณแต่ที่ผ่านมาที่สานต่อคนเก่าของอ้ำก็นางเอกทุกคนนะ
ค่ะ อ่ะแต่เขาเลิกกันแล้วไง
ก็รู้แล้วก็อาจจะเลิกกันแล้วสิบวันก็คือถือว่าเลิกนะเลิกกันหนึ่งวันก็ถือว่าเลิกนะ
อ๋อ
เออคุณคำว่าเลิกของคุณนี่ต้องเลิกกันกี่วันถือว่าเลิกขาด
ก็เลิกกันให้รักษาแผลใจให้ได้ก่อน
ไม่ เลิกเมื่อวานวันนี้มีเลยก็ได้
อ๋อเหรอ
<laughs> โอ๊ยสงสัยวันนี้โต๊ะข่าวมายาเราเรื่องเดียวที่คง
อ๋อเหรอนี่เอาเรื่องของตัว นี่คือเอาเรื่องของตัวเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่คงอย่าลืมว่า
ค่ะ
คนที่มาสานต่อจากคุณอ้ำเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะเป็นนางเอกสานต่อทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ่ะ
อ่ะคุณไล่ดูสิลองคิดดูตั้งแต่คนแรกจนถึงคนปัจจุบันก็นางเอกทั้งนั้นเลยสานต่อถูกไหมแต่ไม่ขอเอ่ยแล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องเก่าในอดีตเอาว่าข่าวนี้ก็ให้กำลังใจน้องอ้ำกับไฮโซพกเนาะออกมาพูดคุยกันแล้วก็เราก็ได้ติดตามกันดีกว่า
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งนะเล็กซี่มอง
ยังไม่จบใช่ไหม
ไม่ไม่ยังไม่จบอันนี้คืออยากวิเคราะห์อยากวิเคราะห์อีกมุมหนึ่งเพราะในโซเชียลเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนางเอกคนนี้แน่เลยนางเอกคนนั้นแน่เลยถ้าเราพูดชื่อไปเนี่ยโดนฟ้อง
จะขยี้ใช่ไหมเล็กซี่ขยี้จริงๆ อืม เออนี่ไง
<laughs> ถูกไหม ในโซเชียลเนี่ยเขาก็จะระบุเลยว่าเป็นนางเอกคนนั้นนางเอกคนนี้นางเอกคนนี้นางเอกคนนั้นแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมขาบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นการผูกโยงกันไปก็ได้
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เนาะ พี่ชายคิดว่ายังไงคิดว่าคุณอั้มกับไฮโซพกเนี่ยโอกาสเลิกกี่เปอร์เซ็นต์
พี่ว่ายาก
เนาะ
ยากเพราะว่าอย่างที่เราบอกแหละว่าอั้มก็โตแล้วไฮโซพกก็โตแล้วแล้วตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยเขาเคยรักรักเลิกเลิกกันมาแล้วอยู่ช่วงหนึ่งแต่ตอนนี้อย่างที่เราบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ช่วงของการที่ต่างคนต่างแยกไป
ค่ะ
happy กับเพื่อน
ค่ะ
ส่วนเราสองคนก็มา happy กันตอนไหนก็ได้
อ่า
อ่าให้กับครอบครัวบ้างให้กับพี่เอบ้างเขาอย่าลืมว่าเหมือนเราไปกับแฟนแล้วแฟนเราไปด้วยอ่ะความสนุกมันก็ถูกลดลงไปอีกนิดนึงแต่ถ้าไม่มีแฟนเลยเต็มที่
จริง ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
อาจจะเป็นช่วงเวลางอนงอนกันนะ เป็นได้ไหม
เล่นเกมแล้วแพ้หรือชนะ
อ่าอาจจะงอนงอนกันก็ได้พอคู่เนี้ยงอนงอนงอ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 นงอนกันมานะฮะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเออเออเออ เอออ้วนอ้วนเดี๋ยวก็อ้วนก็อย่างนั้นอ้วนก็อย่างนี้อ่า
ใช่ ใช่นะฮะ
อืม
ก็เอาเป็นว่าค่ะข่าวนี้เกาะติดสถานการณ์ตามติดทุกกระแสในทวิตเตอร์ใน
ครับ
TikTok ในโซเชียลนะกระพือข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาก
อืม ใช่แล้ว
มากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคุณผู้ชมเพราะอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีแฮชแท็กขึ้นมาเลยมือที่สาม
เอ้ยไอ้นี่ด้วย ลายคุณอ้ำหาย ลายพัง
ออนไลน์พัง
ลายพังลายอ้ำพัง
ค่ะ
แล้วตอนเนี้ยอ้ำไม่สามารถติดต่อใครได้แล้วอ้ำ
ค่ะ
สั่งซื้อของสินค้าไม่ว่าจะไอแอปต่างๆเนี่ย
ค่ะ
แถลงข่าวนิดนึงลายพังลายหาย
เกี่ยวกับมือที่สามด้วยไหมคะ
ก็ไม่รู้ไงก็ลายหายตอนนี้ลายลายน้องอ้ำหายจริงๆคือมือถืออยู่แต่ลายหายหมดเลย
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ข้อมูลในลายหายปุ๊บแล้วก็อะไรที่บันทึกไว้หายหมดเลยเรื่องใหญ่มากสำหรับคนเล่นมือถือ
อุ้ยตกใจเลยอะ
จริง
และนี่เขาจะติดต่อกับไฮโซพกยังไงอะคะถ้าไลน์หาย
ๆก็นี่ไงลายหายแล้วก็ที่สั่งซื้อของอะสั่งซื้ออะไรต่างๆอะอ้ำบอกว่าช่วยติดต่อกลับมาใหม่นะเพราะว่ามันหายจริงๆ
ค่ะ อ๋อเหรอ
เออ
แล้วเขาจะติดต่อไฮโซพกยังไงอะถามก่อน
เฮ้ย จริงเหรอก็นั่นแหละสิก็ลายมันหายอะ
เนี่ย อ่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้กับคู่นี้ด้วยนะเล็กซี่เชื่อแน่ว่า
เออ แค่แค่ลายหายโทรศัพท์ไม่หาย
โทรศัพท์ไม่หาย
แต่ลายหายลายในแอปหายหมดเลย
ใช่ เคยเหมือนกัน
จริงเหรอเรื่องใหญ่เลยไหม
โกรธ โกรธ โกรธคนลบ
ลบกลายเป็น
ลบไลน์ทิ้ง
ลบ
อ้าวรายงานหมดเลย
เออนั่นแหละ
รายงานหมดเลยอ่ะ
บางทีเก็บไว้เยอะไงบันทึกข้อมูลดีๆไว้เยอะ
ใช่ ใช่
ลายหายลายหายอ่ะ
นะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้กระพือต่อ
โอเค
เรื่องนี้น่าจะมีความคืบหน้าต่อรอจนกว่าคุณอ้ำหรือว่าไฮโซโพกเนี่ยจะมาอธิบายแล้วก็ชี้แจงนะคะ
อืม ครับผม